สวัสดีค่ะ จากขวัญฮอนด้าค่ะ สวัสดีคุณสันติสุขนะคะสำหรับเจ้าของรถยนต์คันนี้ เดี๋ยววันนี้ขวัญจะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถลูกค้า ก่อนที่ขวัญจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณสันติสุขมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจซื้อรถยนต์ Honda กับขวัญให้ขวัญได้เป็นผู้ดูแลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยกันว่ารถยนต์คันนี้เป็นรุ่นไหนสีอะไรนะคะ แล้วก็ ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปกับตัวรถยนต์บ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda City ค่ะ รุ่น SV ก็คือรุ่นรองท็อป ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สีนี้คือสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่มราคา หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คความเรียบร้อยเริ่มจากด้านในก่อนนะคะ ขวัญขออนุญาตเริ่มเช็คความเรียบร้อยจากภายในของตัวรถยนต์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวภายนอกขวัญจะขับไปบริเวณกลางแจ้งนะคะ เพื่อจะได้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ภายในอยู่ในบริเวณที่เป็นที่ร่มก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ภายในของ Honda City รุ่น SV นะคะ เขาจะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ สีทูโทนค่ะ เบาะหนังสีทูโทน บริเวณมือจับด้านในตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของคิ้วบันไดนะคะ ผ้ายางปูพื้นจัดเตรียมใส่ตัวรถยนต์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ส่วนภายในจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วพร้อมกล้องส่องภาพด้านหลัง ในส่วนของช่อง ยู เอส บี นะคะ เขาจะมีให้สองช่องเลย มีช่องจ่ายไฟสำรองค่ะ บนพวงมาลัยก็จะมีปุ่มรับสายวางสายนะคะ บนพวงมาลัยบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัยได้เลยค่ะ เดี๋ยวขวัญจะเช็คในเรื่องของระบบไฟแล้วก็กล้องถอยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ขออนุญาตรีวิวจากภายในเพราะปกติขวัญจะรีวิวจากภายนอกก่อน แต่พอดีถ้าอยู่กลางแจ้งภายในจะเห็นไม่ค่อยชัดก็เลยขออนุญาตเข้ามาภายในก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ระบบเกียร์ค่ะ รุ่นรุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังภายในสีทูโทนค่ะ สังเกตตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจ เป็นสีเบจนะคะ แล้วก็ตรงหลังคาด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจค่ะ มีไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าด้วยค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Max Cool มีปุ่มไล่ฝ้าด้านหน้า มีปุ่มไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของ สามารถวางกุญแจได้ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ ราคา หกแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้ราคา หกแสนหกหมื่นห้าพัน สีขาวมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งรถให้กับลูกค้าที่บ้านนะคะคันที่ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางก็ได้ ขวัญมีรถสไลด์บริการส่งให้ถึงบ้านเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามารับที่โชว์รูมนะคะ บริเวณมือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปิดประตู จะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เปิดประตูนั่งอยู่ด้านหลังแบบนี้ แล้วเปิดประตูจากด้านในไม่ได้ นั่นหมายถึงเราติดล็อกเด็กนะคะ ล็อกเด็กคืออะไรนะคะ ก็คือจะอยู่บริเวณนี้เวลาเราเปิดประตูออกมาค่ะ เขาจะอยู่บริเวณนี้ตรงนี้เลยนะคะ หากเราล็อกก็คือการดึงลงแบบนี้ปิดประตูเข้ามา แบบนี้นะคะขวัญจะเปิดจากด้านในไม่ได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเปิดจากด้านในไม่ได้ ต้องเปิดให้จากด้านนอกเท่านั้น ป้องกันกรณีมีเด็กข้างหลังนะคะ แล้วก็เขาเปิดลงปลดล็อกเซ็นทรัลล็อกแบบนี้นะคะ แล้วเขาเปิดลงได้นะ แต่ตรงนี้คือถึงจะปลดล็อกก็ลงไม่ได้ ถ้าเราติดทำยังไงนะคะ เลื่อนลงก็ได้ค่ะ แล้วก็เอื้อมมือไปเปิดจากข้างนอกก็ได้นะคะ ไหนเอ่ยอ่า เอื้อมมือไปเปิดเองจากข้างนอกก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือจะสามารถเปิดได้คือเปิดได้จากข้างนอกเท่านั้นนะคะ มีสองข้างนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ไม่ใช้งานเราก็แค่ดึงตรงนี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอเค บริเวณมือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ขวัญจะมีการลอยมือจับตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วย คิ้วบันไดด้านหน้าติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาบริเวณนี้เราจะเจอในส่วนของการเติมลมยางนะคะ ดูจากตรงนี้ได้เลย ด้านหน้าเติมเท่าไหร่นะคะ ด้านหลังเติมเท่าไหร่สามารถดูบริเวณนี้ได้ Honda ทุกรุ่นนะคะ ตำแหน่งเดียวกันฝั่งอ่าฝั่งคนขับ แต่ถ้าเป็นฝั่งผู้โดยสารจะเป็นเลขเครื่องเลขถังนะคะ รุ่นนี้อย่างที่ขวัญแจ้งไปเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ เวลาสตาร์ทรถยนต์นะคะ ให้เราเหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ กดปุ่มนี้ ปุ่มสตาร์ทรถยนต์ ดับเครื่องยนต์ไม่ต้องเหยียบเบรกค่ะ กดหนึ่งครั้งคือการดับเครื่องยนต์ค่ะ บริเวณด้านข้างควบคุมไฟฟ้านะคะ ประตูสี่บาน ล็อกประตูนะคะ ปลดล็อก ตรงนี้ล็อกกระจกค่ะ แล้วก็เป็นการปรับเลนไฟฟ้าก็คือเราปรับเลื่อนจากตรงนี้ได้เลย จะปรับด้านซ้ายดันมา L ค่ะ จะปรับด้านขวาดันไป R แล้วก็ปรับเลนกระจกได้เลยนะคะ กดตรงนี้นะคะ ซ้ายขวา ส่วนปุ่มนี้จะเป็นพับกระจกไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เปิดออกนะคะ ปุ่มเดียวกัน ปุ่มรับสายวางสายค่ะ คันนี้ขวัญติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ ถ้ารุ่น SV เขาจะไม่มีไฟตัดหมอก แต่คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ การเปิดก็คือเปิดบริเวณก้านตรงนี้ได้เลยค่ะ น้ำมันเติมให้เต็มถังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาให้เรียบร้อยตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบสี่นาทีนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหน้าจอตั้งเรียบร้อยวันที่ ยี่สิบสาม มกรานะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสไฟก่อนเลยนะคะ อันดับแรกก็คือตรงนี้ที่ขวัญเลือกเลือกรีวิวตรงนี้ เพราะว่าบริเวณด้านหน้าตรงนี้เราจะสามารถเห็นผ่านช่องนี้นะ ตอนนี้สตาร์ทรถยนต์อยู่ไฟที่ติดอยู่ที่เราเห็นตรงนี้คือไฟ daytime นะคะ ไฟส่องสว่างกลางวัน ถ้าขวัญเปิดไฟนะคะ หมุนตรงนี้นะนะคะ บริเวณนี้นะคะ หมุนหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ เป็นการเปิด เปิดไฟหรี่ค่ะ เปิดไฟหรี่มีสัญลักษณ์ไฟเปิดเปิดขึ้นแล้ว แล้วก็ไฟตรงนั้นจะ drop ลงนิดนึง เปิดไฟหน้าค่ะ อ่า ตรงนี้เปิดไฟหน้านะคะ เอาใหม่นะ ไฟที่เห็นตรงนี้คือไฟ daytime ค่ะ เปิดหนึ่งครั้ง หมุนตรงนี้นะคะ ไฟหรี่ หมุนอีกจะเป็นไฟหน้า ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ให้เราหมุนตรงนี้ค่ะ ตรงก้านเลย ไฟตัดหมอกนะคะ ดันออกไปแบบนี้ไฟสูงค่ะ สัญลักษณ์ไฟก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คือไฟติดครบทุกดวงนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวขวาค่ะ ติดนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย ไฟฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟติดครบทุกดวงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คในเรื่องของกล้องนะคะ กล้องสองภาพด้านหลังก็คือ จากบริเวณจอนี้นะคะ ใส่ตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลัง กล้องสองภาพด้านหลังจะทำงานทันทีค่ะ แบบนี้เลย ปรับมุมมองได้สามระดับค่ะ แบบนี้นะคะ สามารถปรับมุมมองได้นะคะสามระดับเลย กล้องก็ทำงานปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คภายนอกกันนะคะ ทีนี้ขออนุญาตขับไปบริเวณกลางแจ้งเลย ถ้าเราเช็คภายนอกนะคะ จะได้เห็นตัวรถชัด ตอนนี้บ่ายสองโมงนะคะ แดดค่อนข้างจะแรงนิดนึง ขออนุญาตรีวิวแบบเร็วๆเลยนะคะ คันนี้ฟิล์มติดความเข้มอยู่ที่ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกกัน คือภายในนะคะ จะประมาณนี้นะ นะคะ ภายในจะประมาณนี้ แต่เมื่อกี้เราอยู่ในที่ร่มก็จะมืดๆนิดนึง พอออกมากลางแจ้งก็จะค่อนข้างสว่างมองได้ชัดเจนนะคะ ถ้า แปดสิบ นี่ขวัญมองว่ามืดไป ตรงนี้พอดีเลยไม่ร้อนนะคะ เป็นฟิล์มแบบดำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขออนุญาตปิดไฟหน้าเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูภายนอกกันนะคะ คือภายในอย่างที่ขวัญแจ้งไปเนาะก็จะมีติดคิ้วบันไดนะคะ เข้าไปเพิ่มเติม แล้วก็ภายนอกคันนี้จะมีติดสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ มีติดสเกิร์ตรอบคัน ไฟตัดหมอกติดตั้งเป็นของแท้เปิดที่ก้านนะคะ ก็จะติดอยู่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเขาจะมีมากับรถเลยนะคะ บริเวณด้านล่างตรงนี้ ส่วนไฟที่ติดสว่างตอนนี้คือไฟ daytime นะ อย่างที่ขวัญแจ้งไปก็คือไฟส่องสว่างกลางวัน เพราะว่าเรายังไม่ได้ดับเครื่องยนต์ไฟก็ยังจะติดอยู่ ปิดไม่ได้นะ ไฟ daytime จะปิดไม่ได้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีสเกิร์ตชิ้นหน้าด้วย สเกิร์ตชิ้นนี้จะเป็นของโชว์รูมเรานะคะ เป็นสเกิร์ตโมไอของศูนย์นะ สเกิร์ตรอบคัน ถ้าโมดูโลมันจะเป็นคนละแบบกันนะคะ โชว์รูมเราจะมีสองแบบ คือมีแบบโมดูโล โมดูโลนี่จะมีให้ทุกศูนย์อยู่แล้ว เพราะเป็นของ Honda เลย ส่วนถ้าเป็นแบบสปอร์ตจะขึ้นอยู่กับโชว์รูมนะคะ ว่าเป็นแบบไหน แต่ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ มือจับโครเมียม มีสเกิร์ตชิ้นด้านข้าง มีไฟตัดหมอกด้านหน้า กระจังหน้าที่เราเห็นเมื่อสักครู่เป็นโครเมียมนะคะ ติดคิ้วกันสาดเป็นของแท้ให้ เสาอากาศแบบครีบฉลามตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมากับตัวรถยนต์อยู่แล้ว กระจกมองข้างรุ่นนี้ก็จะมีมาในตัวนะคะ เป็นสเปคมีมาอยู่แล้วจากโรงงาน ถังน้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้เลย ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายเติมอะไรได้บ้าง เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ นะคะ เติมเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ขวัญเติมให้ในถังในวันรับรถสำหรับคันนี้ตอนนี้คือเติม อี ยี่สิบ นะคะ เติมให้เต็มถังเรียบร้อย ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มดำรอบคันนะคะ ข้าง ข้างนอกเรามองเข้าไปคือมืดถูกไหมคะ ตรงนี้คือมืดนะ แต่เมื่อกี้เรานั่งข้างในคือค่อนข้างจะสว่างมองได้ชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้มองทะลุนิดนึงค่ะ เป็นเงาเงานะคะ ว่าอาจจะมองเข้าไปเห็นว่ามีคนนั่งข้างใน แต่มองคือดูไม่ออกว่าใครนั่งอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์อะ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์จะเป็นของศูนย์ของเรานะคะ แบบนี้เป็นแบบโมไอค่ะ จะแนบลงมานะ แต่จะชิ้นใหญ่อยู่ค่ะ จะแนบลง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ แดดค่อนข้างแรงนะคะ เพราะตอนนี้บ่ายสองโมงจะบ่ายสามสเกิร์ตด้านหลังแบบท่อคู่ค่ะ กล้องติดตั้งบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เลย ส่วนข้างหลังก็จะมีถาดท้ายให้นะคะ เตรียมใส่เรียบร้อย ถังขยะหุ้มเบลต์ม่านบังแดด ผ้าคลุมสายลากสายพ่วงนะคะ มีหมอนรอง อ่ะ หมอนรองคอนะคะ ถาดท้ายตรงนี้เป็นของแท้เหมือนกัน เครื่องมือนะคะ ตรงนี้ ยางอะไหล่แม่แรงจะอยู่ข้างล่างค่ะ แม่แรงจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ข้างล่างนะคะ เปิดขึ้นแบบนี้โอเค เรียบร้อยนะคะ ต้องขอบพระคุณคุณสันติสุขอีกครั้งนะคะ ตอนแรกลูกค้าจองสีเทานะคะ แต่ช่วงนี้รถมาน้อย ลูกค้าต้องการใช้รถก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาว คือตอนนี้รถที่มีพร้อมส่งมอบนะคะ อัปเดตวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม รถที่มีพร้อมส่งมอบจะมีเป็นสีขาว แล้วก็สีเงินลูน่านะคะ แต่สำหรับสีเทาหรือว่าสีดำ ตรงนี้ก็คือต้องรอคิวนิดนึง ถ้าลูกค้ารีบใช้รถก็ขวัญแนะนำเอาเป็นสีขาวหรือสีเงินนะคะ แต่ลูกค้าไม่รีบรอรถประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ก็คือสามารถสั่งจองเข้ามาได้ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้น แต่ว่าถ้าเรามี plan จะรับรถประมาณเดือนมีนานะคะ หรือเดือนหน้าขวัญแนะนำว่าจองตอนนี้ได้เลย สำหรับแคมเปญทักสอบถามขวัญได้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีช่องทางการติดต่อเป็น ไลน์ แล้วก็เป็นเพจนะ เพจจะเป็นชื่อเดียวกันกับช่อง ยูทูป เลยก็คือขวัญฮอนด้านะคะ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าลูกค้า search ก็ถ้า search ใน อ่า เฟซบุ๊ก ตัวเองก็คือจะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็น่าจะขึ้นอยู่นะนะคะ จะขึ้นอยู่ค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ